สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาชมละครเย็นช่อง7ล็อตหน้ากันค่ะ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะสำหรับละครเย็นช่อง7ล็อตหน้าค่ะ ก็คือเรื่องหนี้เกียรติยศค่ะ ที่จะมาต่อจากละครเรื่องสมบัติมหาเฮงค่ะ และทางช่องค่ะก็เริ่มมีการปล่อยทีเซอร์ออกมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งแม่อ้อยค่ะขอคาดการณ์นะคะว่าน่าจะประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะสำหรับเรื่องหนี้เกียรติยศนะคะ ก็จัดโดยค่าย Star Fame ค่ะ โดย 2 ผู้จัดคุณยุ้ย จีรนันท์และก็คุณธันน์ ธนากรค่ะ สำหรับเรื่องหนี้เกียรติยศนะคะ ก็เป็นละครแนวรักโรแมนติกดราม่าค่ะ จากบทประพันธ์ของชลาลัย ก็จะมีทั้งเรื่องราวความรัก ความแค้น แล้วก็ศักดิ์ศรีที่ต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของตระกูลบรรดาลศิลป์ที่มีลูกสาว2คนค่ะ โดยคนโตนะคะชื่อปานตะวัน ส่วนคนน้องนะคะชื่อเดือนแรม ส่วนผู้เป็นพ่อนะคะชื่อว่าเกริก ก็ได้จบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตายค่ะ เพราะหมดตัวจากการพนันนะคะ โดยทิ้งภาระทุกอย่างให้กับปานตะวันที่นอกจากจะมีแม่ที่ป่วยแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีน้องสาวที่เอาแต่ใจตัวเอง ใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะมีพ่อปรนเปรอให้ทุกอย่างจนเคยตัวค่ะ ดีที่มียุคนเดชค่ะลูกชายเพื่อนพ่อ แล้วก็บรรพตค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อเนี่ยคอยดูแลและคอยช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ แต่ดูเหมือนว่าสองตระกูลนี้จะมีความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเบื้องหลังการฆ่าตัวตายของเกริกนะคะ แล้วปานตะวันจะทำอย่างไรเมื่อเธอรู้ความจริง ก็จะประมาณนี้นะคะ หนี้ที่รอการชำระ เกียรติยศที่ต้องรักษา ความรักครั้งนี้จึงยากที่จะเป็นจริง ก็รอติดตามชมทางหน้าจอช่อง7 SD กด35 นะคะ ก็น่าจะประมาณต้นเดือนหน้านะคะ และตอนนี้นะคะ เรื่องสมบัติมหาเฮงก็กำลังเข้มข้น ก็ติดตามชมกันต่อนะคะ เหลืออีกเพียงไม่กี่ตอนเท่านั้นแล้วค่ะโอเคค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ